สวัสดีครับ ถ้าจะให้พูดถึงศึกลาลีกาสเปน นี่คือลีกฟุตบอลที่ได้รับความนิยมมากที่สุดอันดับที่สองในโลก โดยเป็นรองเพียงแค่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเท่านั้น โดยที่นี่มีสองทีมมหาอำนาจอย่างบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดที่เป็นยักษ์ใหญ่ของลีก แต่ก็ยังมีทีมม้ามืดอย่างแอตมาดริดที่เบียดขึ้นมาแย่งลุ้นแชมป์ได้อยู่บ่อยครั้ง ซึ่งในวันนี้เลยจะพาทุกคนไปพบกับห้านักเตะที่ถูกประเมิณค่าตัวไว้สูงที่สุดในศึกลาลีกาสเปนฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ โดยใช้ข้อมูลอ้างอิงจาก Transfermarkt ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ตามมากันเลยครับ และสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณ ดับเบิลยู แปดแปด ผู้สนับสนุนหลักของสโมสรเบอร์ลี่จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สนใจแอดมาเลยที่ แอท ดับเบิลยู แปดแปด ที เอช แซด โดยเรามาเริ่มกันที่นักเตะที่ถูกประเมิณค่าตัวสูงที่สุดในศึกลาลิก้าอันดับที่ห้าได้แก่ เปดรี้ มิดฟิลด์ดาวโลทีมชาติสเปนวัย ยี่สิบ ปีจากสโมสรบาร์เซโลนาที่ถูกประเมิณค่าตัวไว้ที่ หนึ่งร้อย ล้านยูโร โดยสำหรับเปดรี้นี่คือเจ้าของรางวัลโกลเด้นบอย สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ซึ่งโดยวัยเพียงแค่ ยี่สิบ ปีแต่เปดรี้นั้นก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะตัวหลักของทีมยักษ์ใหญ่อย่างบาร์เซโลนารวมไปถึงเป็นนักเตะตัวหลักของทีมชาติสเปนอีกด้วย แต่ทว่าปัญหาใหญ่ในเวลานี้ที่เปดรี้นั้นกำลังต้องเผชิญหน้า ก็คือปัญหาอาการบาดเจ็บหนักที่ตามรบกวนเขามาโดยตลอด ซึ่งในฤดูกาลนี้เปดรี้ลงเล่นให้กับบาร์ซ่าไปแล้วสองนัด ยิงไปได้หนึ่งประตู แต่ก็ต้องพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บหนักอีกครั้ง นักเตะที่ถูกประเมินค่าตัวสูงที่สุดในศึกลาลิก้าอันดับที่สี่ได้แก่ เฟเดริโก บาลเบเด มิดฟิลด์ทีมชาติอุรุกวัยวัย ยี่สิบห้า ปี จากสโมสรเรอัลมาดริด ที่ถูกประเมินค่าตัวไปที่ หนึ่งร้อย ล้านยูโร โดยในรายของเฟเดริโก บาลเบเด นี่คือนักเตะที่ว่ากันว่าจะก้าวขึ้นเป็นกัปตันคนต่อไปของทัพราชันชุดขาว ซึ่งด้วยความฟิตและความดุดันทั้งในเกมรุกและเกมรับของเขา มันทำให้บาลเบเดนั้นก้าวขึ้นเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ระดับแนวหน้าของโลกอย่างเต็มตัว โดยตลอด หก ฤดูกาลที่ลงเล่นอยู่กับเรอัลมาดริด เฟเดริโก บาลเบเดนั้นช่วยทีมคว้าแชมป์ไปได้แล้วถึง เก้า รายการ ซึ่งในฤดูกาลนี้บาลเบเดลงเล่นไปแล้ว เจ็ด นัด ทำไปได้ หนึ่ง ประตู นักเตะที่ถูกประเมินค่าตัวสูงที่สุดในศึกลาลิก้าอันดับที่สามได้แก่ โรดิโก แนวรุกทีมชาติบราซิลวัย ยี่สิบสอง ปี จากสโมสรเรอัลมาดริด ที่ถูกประเมินค่าตัวไว้ที่ หนึ่งร้อย ล้านยูโร โดยในรายของโรดิโกเขานั้นคือหนึ่งในแนวรุกคนสำคัญของทัพราชันชุดขาว ซึ่งในฤดูกาลนี้หลังจากการขาดหายไปของนักเตะแนวรุกหลายราย มันจึงทำให้โรดิโกนั้นก้าวขึ้นมายึดเป็นแนวรุกตัวหลักของเรอัลมาดริดอย่างเต็มตัว ซึ่งเขาถูกปรับให้ขยับเข้ามาเล่นเป็นกองหน้าคู่กับวินิซิอุส แต่ดูเหมือนว่ามันน่าจะไม่ใช่ตำแหน่งที่ถนัดของเขา เพราะฟอร์มของโรดิโก้นั้น drop ลงไปอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งจากการลงสนามไปเจ็ดนัด โรดิโก้นั้นยิงไปได้เพียงแค่หนึ่งประตูเท่านั้น นักเตะที่ถูกประเมินค่าตัวสูงที่สุดในศึกลาลิก้าอันดับที่สองได้แก่ จู๊ด เบลลิงแฮม มิดฟิลด์ดาวโลทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบ ปี จากสโมสรเรอัลมาดริด ที่ถูกประเมินค่าตัวไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโร โดยสำหรับจู๊ด เบลลิงแฮมในฤดูกาลนี้เรอัลมาดริดนั้น เพิ่งที่จะทุ่มเงินมหาศาลถึง หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดเก้า ล้านยูโร เพื่อกระชากตัวเขามาร่วมทัพ ซึ่งจูดนั้นก้าวเป็นหัวใจสำคัญในแดนกลางของทัพราชันชุดขาวในทันที และเขานั้นก็สามารถโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยการลงสนามไปเจ็ดนัด ซัดไปได้ถึงหกประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ และนำเป็นดาวซัลโวร่วมของศึกลาลิก้าอยู่ณขณะนี้ ซึ่งแน่นอนว่าการเซ็นสัญญาคว้าตัวจู๊ด เบลลิงแฮมมาร่วมทัพของเรอัลมาดริดในครั้งนี้ มันคือหนึ่งในการเซ็นสัญญาที่คุ้มค่าที่สุดในฤดูกาลนี้ และเป็นหนึ่งในการเซ็นสัญญาที่คุ้มค่าที่สุดของเรอัลมาดริดอีกด้วย และแล้วก็มาถึงนักเตะที่ถูกประเมินค่าตัวสูงที่สุดในศึกลาลิก้าอันดับที่หนึ่งได้แก่ วินิซิอุส จูเนียร์ ปีกทีมชาติบราซิลวัย ยี่สิบสาม ปีจากสโมสรเรอัลมาดริดที่ถูกประเมินค่าตัวไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโร โดยสำหรับวินิซิอุส จูเนียร์นี่คืออีกหนึ่งแนวรุกคนสำคัญของทัพราชันชุดขาว ซึ่งโดยค่าตัวที่ถูกประเมินไว้สูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโร มันทำให้วินิซิอุส จูเนียร์นั้นคือนักเตะที่มีค่าตัวสูงที่สุดในโลกอันดับที่สาม โดยเป็นรองเพียงแค่ฮาลันและเอ็มบัปเป้เท่านั้น ซึ่งในฤดูกาลนี้หลังจากการขาดหายไปของคาริมเบนเซม่า มันทำให้เรอัลมาดริดนั้นต้องมีการปรับแผนการเล่น และทำให้วินิซิอุสนั้นต้องขยับเข้ากลางมากขึ้น ซึ่งดูเหมือนว่ามันจะทำให้เขาไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่ และโชว์ฟอร์มออกมาได้ไม่ดีเท่าที่ควร ซึ่งในฤดูกาลนี้วินิซิอุส จูเนียร์นั้นลงเล่นไปแล้วสามนัด ซัดไปได้หนึ่งประตู